สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับอาเจียงเซียนบอลวิเคราะห์บอลเน้นๆ เกมต่อเกม แมตช์ต่อแมตช์ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปวิเคราะห์กันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอาเจียงเซียนบอลไว้ด้วยนะครับ ก่อนไปวิเคราะห์กันก็เหมือนเดิมเลยนะครับ มารายงานผลในหน้า YouTube กันก่อน ในหน้า YouTube นะครับ เมื่อวานให้จิ้มไปทางเจ้าบ้านนะครับ กายาลี่นะครับ ต่อที่ราคาปอนะครับ ก็ชนะไปได้ สาม ประตูต่อสองนะครับเกือบไม่รอดนะครับ ครึ่งแรกก็โดนนำไปก่อน สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ครึ่งหลังมายิง สาม เม็ดรวดเลยนะครับ ก็เอาชนะไปได้นะครับ สาม ประตูต่อสองนะครับ ก็กินกันไปเต็มๆนะครับ หน้า YouTube นอกเหนือจากหน้า YouTube นะครับ ในกลุ่มก็ให้ไปเหมือนเดิมนะครับ ในกลุ่ม คู่แรกนะครับ ให้จิ้มไปทาง แทบซอนสปอร์นะครับ ลองที่ราคาปอนะครับ ก็เอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อสอง ก็กินกันไปเต็มๆนะครับ ส่วนตัวเน้นนะครับ ให้จิ้มไปทางคอนยาสปอร์นะครับ ลองที่ราคาครึ่งลูกนะครับ ก็แพ้ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ก็ตายไปนะครับ ส่วนตัวเทพนะครับ นี่ไม่ทำงานนะครับ ให้จิ้มไปทางเคเซรีสปอร์นะครับ ลองที่ราคาครึ่งลูกนะครับ ก็แพ้ไป สองประตูต่อศูนย์ ก็ตายไปนะครับ ใครที่อยากได้ตัวเทพหรือตัว วี ไอ พี ก็แอดไลน์อาเจียงมาได้ที่ แอท เจ เอ็น จี หกแปดแปด ด้านล่างนี้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดข้างหน้านะครับ ในกลุ่มก็มีเซียนหลายท่านนะครับ ไม่ใช่มีแต่อาเจียงนะครับ ให้บอลกันทั้งวันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้ก็มาวิเคราะห์กันเลยนะครับ วันนี้อาเจียงก็เอาบอล ยูโรป้าลีกนะครับ รอบชิงชนะเลิศนะครับ คู่ระหว่างเซบีย่านะครับ พบกับ โรม่านะครับ แข่งเวลาตีสองนะครับ ไปชมกันได้นะครับ แข่งสนามกลางนะครับ เราก็มาดูราคากันเลยนะครับ ราคาเปิดมาที่เซบีย่า ต่อที่ราคาปอนะครับ นี่นะครับ เรามาดูราคาจริงๆกันบ้างนะครับ ราคาจริงๆนะครับ อาเจียงก็จะดูจาก ตรงนี้นะครับ เบ็ดสามหกห้าตรงนี้นะครับ ราคาในเรทแรกนะครับ เปิดมาที่ราคาเสมอนะครับ นี่นะครับ เจ้าบ้านเซบีย่าจ่ายค่าน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ตังค์นะครับ นี่นะครับ ส่วน ทีมเยือนนะครับ จ่ายค่าน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม ตังค์นะครับ นี่นะครับ ส่วนในเรทที่สองนะครับ ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนนะครับ ก็ยังเป็นราคาเสมอเหมือนเดิมนะครับ แต่เจ้าบ้านนะครับ เซบีย่านะครับ ขยับค่าน้ำลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก ตังค์นะครับ นี่นะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับ ขยับค่าน้ำขึ้นไปเป็น ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ตังค์นะครับ ราคาแฮนดิแคปนะครับในเลทที่สองนะครับก็จะเป็นฝั่งเซบีย่านะครับที่ดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับเรามาดูราคาพูนะครับ ราคาพูในเลทแรกเจ้าบ้านจ่ายค่าน้ำอยู่ที่ สองบาทเจ็ดสิบห้าตังค์นะครับส่วนทีมเยือนจ่ายที่สองบาทหกสิบสามตังค์นะครับ ส่วนในเลทที่สองนะครับเจ้าบ้านก็ขยับค่าน้ำขึ้นไปเป็นสองบาทแปดสิบตังค์นะครับ นี่นะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับขยับขึ้นไปเป็นสองบาทเก้าสิบตังค์เลยนะครับ ราคาพูในเลทที่สองนะครับก็จะเป็นฝั่งเซบีย่าอีกแล้วนะครับที่ดูดีกว่านะครับเล็กน้อยแต่ในเลทแรกทั้งราคาแฮนดิแคปทั้งราคาพูครับก็จะเป็นฝั่งโรม่านะครับในเลทแรกที่ดูดีกว่าแต่ในเลทที่สองนะครับราคาพูราคาแฮนดิแคปก็จะเป็นฝั่งเซบีย่านะครับที่ดูดีกว่า วันนี้อาเจียงก็มั่นใจนะครับ วิเคราะห์จากราคาน้ำก็จะ มั่นใจว่าเซบีย่าน่าจะชนะได้อย่างแน่นอนนะครับเรามาดูราคา X กันบ้างนะครับ หรือราคาเสมอนะครับ ในเลทแรกนะครับจ่ายอยู่ที่สามบาทสิบตังค์นะครับส่วนในเลทที่สองนะครับก็ขยับ ลงมาอยู่ที่สองบาทเก้าสิบตังค์นะครับนี่ครับราคาเสมอนะครับ เราก็มาดูสถิติกันบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไร สถิติที่พบกันนะครับเจอกันทั้งหมดสี่ครั้งนะครับเซบีย่าก็เอาชนะได้สองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับแพ้ไปแค่ครั้งเดียวนะครับ เรามาดูห้านัดหลังสุดในบ้านของเซบีย่ากันบ้างนะครับ ก็เอาชนะไปได้หนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับแพ้ให้กับ คิโรนาไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับแล้วก็เอาชนะเอสปันยอนไปสามประตูต่อสองเสมอกับยูเวนตุสไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เสมอกับเรอัลเบติสไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ แล้วก็แพ้กับเรอัลมาดริดไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับ เราก็มาดูฝั่ง โรม่ากันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดนอกบ้านนะครับ ก็เสมอสามแพ้สองนะครับยังไม่ชนะเลยนะครับ ก็แพ้กับอตาลันตาไปสามประตูต่อหนึ่งเสมอกับมอนซาไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เสมอกับโบโลญญาไปศูนย์ประตูต่อศูนย์เสมอกับลิเวอร์คูเซ่นไปศูนย์ประตูต่อศูนย์แล้วก็แพ้กับฟิออเรนติน่าไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ เราก็มาสรุปกันเลยนะครับ วันนี้นัดชิงชนะเลิศนะครับอาเจียงก็ จะให้จิ้มไปทาง เซบีย่านะครับ นี่นะครับ วิเคราะห์จากราคาน้ำนะครับให้จิ้มไปทางเซบีย่า ต่อที่ราคาเสมอนะครับจ่ายค่าน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ ตังค์นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับให้จิ้มไปทางเซบีย่านะครับ ต่อที่ราคาเสมอจ่ายค่าน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ ตังค์นะครับ แต่ถ้าใครเห็นต่างกับอาเจียงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ตัวเทพหรือตัว วี ไอ พี ก็ แอดไลน์อาเจียงมาได้ที่ แอท เจ เอ็น จี หกแปดแปด ด้านล่างนี้เลยนะครับ ถ้าอาเจียงพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอาเจียงเซียนบอลไว้ด้วยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ให้จิ้มไปทางเซบีย่าต่อที่ราคาเสมอนะครับ วันนี้อาเจียงก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ